โอ้หมานแท้นี่
ฮะ
น้ำมี
ฮะ
เอาเพื่อนลงกับป้ามีเลยนะโค้งโค้งน่ะ
นี่
ให้โค้ง
จะไหน ปอ คือได้หลายแท้อันนี้ โอ้ไปหามาได้สิเลย
อยู่นี่แล้วนี่
โอ้โอ้โอ้ยเสียดายเด้โอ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 ้ โอ้ย ลายก็โดนเนาะ
เอ้ยจะขี้ดินขี้โดน
บ่ได้เคยเห็นเห็ดใหญ่แบบนี้ โอ้
เฮ้ย
บ่ได้เคยเห็นจักเถอเนาะหน่วยใหญ่แบบนี้เอาเห็นแต่ซ้ำนิ้วก้อย อืม อืม
กระเป๋าจะได้หลอยกระเป๋าลงมืออ๋อ อีน้อยจะได้หลอยเป็นกระเด็นบ่
กระตาน้อยเนาะ
ตาน้อยได้
โอ้ยโคตรจะไม่ได้
โอ้ยไปซื้อซิเลอร์กระตานี่ สะไปสะมาก็พออยู่นะครับผมนี่ สะตามห้องน้ำไหลนะครับผมนี่น้ำมันไหลมาผมก็เลยเห็นมันโผล่ขึ้นมาผมก็เลย ได้ละนี่ หนึ่งดอกเขี่ยไปเขี่ยไปประซับเห็ดนะครับผมนี่ออกมาครึ่งนึงนะครับโอ้ยเนาะ กะว่าจะได้เห็ดใหญ่น้ำเขาก็ได้ ซับซ้ำ หาซ้ำรอยเก่าเขาก็ได้ยุเห็ดก็ได้ฮะ
นี่
โอ้ได้หลายแล้วอ๋อก็ดอกใหญ่แท้นี่
อะไร
เห็ดนี่โอ้หูคักเนาะ
โดนเขาบ่เอา
เจ้าหาดอลเลอร์ดอลนี้ละ
ผู้ผู้ผู้
ก็สวัสดีครับสวัสดีครับผมก็วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับผมไปหาเห็ดเผาะนะครับผมนี่ก็ระหว่างทาง เอ่อ ขึ้นไปหาเห็ดนะครับก็จะ เป็นภูเขาที่มีหมอกนะครับผมโอ้สวยงามมากนะครับผม โอ้โหกบอืม ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมพบกับพรานหมีนะครับผมวันนี้ผมก็จะพามาหาเห็ดเผาะเช่นเคยนะครับ เดี๋ยว หาทางก่อนนะครับ ก็คือ ตอนนี้คือคนเยอะมากนะครับผมน่าจะมาหาในช่วง เช้าเช้าตรู่นะครับผม นั่นครับคนก็หาอยู่ เดี๋ยวไปถามชาวบ้านก่อนนะครับว่า ได้หรือไม่ได้นะครับผม ตอนนี้คือคนเยอะมาก ได้อยุสบะ
ลบก็ได้นะเขามันเห็น
อืม
ชอบเจรถ
สิเลย
ฮะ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 
โอ
กำลัง้ขึ้นไปฮอดนี่
มาตะเหิงผู้ลืมหาตะมา
หากำลังมาแล้วลืมทอกเจรถลุกมา
โอ้ รถคนคือหลายแท้
ลายก็ไปรถของไทยของมัน
ผมป่านมาเอาบุญเนาะ คนเยอะมากครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้กี่ดอกนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือ ของใครของมันนะครับผม ถ้ามันเป็นของเรา เราก็เจอนะครับผม แต่ถ้ามันไม่ใช่ของเรา เราก็ไม่เจอนะครับ ไป ตัวไหนใช่ของเรา เราก็จะเอานะครับ นี่ อันนี้ก็คือน้ำป่าไหลนะครับผมนี่ ไหลมาจากภูเขานะครับ หลังจากที่ฝนหยุดตกนะครับ น้ำมันก็จะไหลลงสู่ อ่างเก็บน้ำนะครับผม เดินขึ้นมานิดนึงก็เหนื่อยหอบแล้วนะครับ หอยซะหอยเขี่ยนะครับผมเหมือนนั่น เหมือนหมูดุดเลยนะครับผมเหมือนหมูมาดุดหากินนะครับนี่ หรือว่าเขาซะเอาหมดแล้วหนอ มันซะมันได้นะครับผมถ้าเป็นเห็ดแบบพวกเห็ดเผาะเห็ดอย่างนะครับ นี่เด้ อ๋ออันนี้มาไหมนะครับ ผู้เสียงคนหลังหลังอยู่แต่เทิงโคกผู้ครับ เฮาเนี่ยที่จะถามเจ้านะโอ้ย มาแต่เหิงผู้
ก็บ่หึงแล้วเนาะ
อืม
นึกว่าเม็ดไผ่ว่า
เฮานี่ละหาแต่มายังบ่ได้จักดอกอยู่
บอก
สิเลอของเจ้านะ
นี่
โอ้ได้หลายแล้วอ๋อก็ดอกใหญ่แท้นี่
อะไร
เฮ็ดนี่โอ้หูคักเนาะ
เดินเขาบ่เอา
เจ้าหาดอกเลอดอกนี้ละ
ผู้ผู้ผู้ ทางขึ้นมาผู้
อืมเขาก่ายเนาะ
เก่า อยู่กับจาลงนี้แล้วนี่
อืม หาตามน้ำบอกขึ้นไป
นี่โลกก็น้ำนี้แล้วก็บ่ตามน้ำตามน้ำ
โอ้
อ่ามันโผก็ได้
ของไผของมันเนาะ
หมู่ไปที่ไหน
เขาบทละมาได้
บอกเขายังสิมาอยู่บ่
มา วันนี้คนค่อนข้างจะเยอะนะครับผม คือผมไปจุดไหนก็มีแต่หอยดุดนะครับผมหอยดุดนะที่นี้ก็คือ หอยเสียมนะครับหอยเสียมที่ชาวบ้านใช้ เขี่ยเขี่ยหานะครับผม มีแต่หอยผลึกกว่าคนมาหานะครับผมผม คาแต่เฮ็ดเวียกอันฝนมันตกนะครับผม ก็เลยบริมา นี่ อันนี้จะเป็นเอ่อขี้ซีนะครับผม ขี้ซีเก็บเสื้อถุงกันเมื่อนะครับผมเก็บเก็บใส่ถุงเอาไว้อ่อยไฟนะครับนี่ติดไฟง่ายนะครับผมนี่ ติดไฟง่ายเป็นเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงแบบเชื้อเพลิงที่ดีเลยครับผมอันนี้ มึงกว่าจุดไฟแป๊บเดียวนะครับผมถึงแม้ว่า อ่า ซิเปะน้ำนะครับผมจะเปียกน้ำก็สามารถจุดไฟแบบ แทนแนวอ่อยได้นะครับผมนี่คล้ายๆมันเป็นยางน้ำมันนะครับผม เป็นยางไม้ ติดแป๊บเดียวนะครับอันนี้ หาไม้มาแล้วก็มาจูดปั๊บนะ วุบคือน้ำมันเลยนะครับผม โอ้ย เมื่อยครับผมสีได้จากดอกอยู่บ่มือนี่ ทรงคือมีแต่คนเสาะหานะครับผม ผมว่า มันเป็นของไผ่ของมันนะผมระยางเขี่ยมาตั้งสามสี่รอบแล้วนะครับผมแต่ยังบ่ได้นะครับผม ส่วนมากคนจะขึ้นไปไกลนะครับขึ้นไปภูลมนะผมวันที่ ผมเคยขึ้นไปกับภูลานี่แล้วนะครับผมภูลม ค่อนข้างจะไกลมากนะครับผมแล้วก็ ปีนสั้นนะครับผมปีนสั้นบืนสั้นขึ้นไปโอ้ยเหมยนะครับผมผมก็เลย ต้องหาบริเวณรอบๆตรงนี้นะครับผม บริเวณรอบๆใกล้ๆนะครับผมเพราะว่าผมที่ได้เมืออัน โลก้านะครับผมจะได้กลับไปโลก้าจะดำนาพรุ่งนี้นะครับผม วันนี้ก็เลยมาหาเห็ด พอได้มือแกงนะครับผม โอ้ เดี๋ยวผมจะสะหาแล้วนะครับผม โอ้โห บ่ได้สักดอกครับผมโอ้ยเขาคือหาผลึกแท้ อืม เขี่ยไปเขี่ยมากับบ่ได้นะครับผมบ่มีเลยดอกแรกแหกหมานนะครับผมโอ้ย อืม อืม ขึ้นมาได้ประมาณยี่สิบนาทีนะครับผม เพิ่งได้ดอกแรกนะครับผมโอ้ วันนี้จะได้พอแกงไหมเนาะผม ผมเจอตรงบริเวณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองสะหานะครับ เผื่อว่าจะมีหมู่มันนะครับผม ส่วนมาก หมู่มันจะอยู่เป็นก้อนๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นดอกน้อยๆมันนะครับผมนี่ ดอกน้อยๆผมก็เอานะครับจังหวะนี้คือ ถ้าไม่เอาก็คือไม่ได้แล้วนะครับผมก็ต้องเอานะครับ ยุงกับค่อนข้างจะหลายนะครับผม มันเป็นป่าฝนตกแล้วมันยุงมันมีหลาย น้ำมันขังนะครับ ยุงก็เลยหลาย บ่ได้ดอกใหญ่ๆน้ำเพิ่นบ่บ่ จักก้อนหินจักอัน เห็ดเพาะนะครับปนเดียวอยู่ อืมอันนี้ก็เห็ดเพาะนะครับผม นี่ ครับ <laughs> อันนี้ก็คือก้อนหินอันนี้เห็ดเพาะโอ้ยลักษณะคล้ายๆเดียวเลย ก็จะหาสะตรงบริเวณนี้ขึ้นไปนะครับผม คอยมาก็ว่าแม่นเห็ดเพาะ เป็นก้อนขี้ดิน หาซ้ำรอยเก่าเขาก็ได้อยู่เห็ดก็ได้ฮะ อืมเห็ดก็พอได้นะครับนี่โอ้ยมีแต่ดอกงามๆเลยนะครับผมนี่ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดแฝดนะครับผมที่มันติดกันนะครับผมก็สิได้ เอาเซอร์กระตาคักนะครับผม อ่ะคลองผมแม่กระตานะครับแต่ว่าเป็นคลองน้อยหอยสังผมเองนะครับผม ผมก็สิสะสะเคเบิ่งบริเวณนี้แหละครับผมเพื่อมันอ้อ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดที่มันบานแล้วนะครับผมนี่มันก็สิแตะออกคือดอกไม้นี่แหละครับผมนี่ ก็สิบ่ได้เอานะครับผมพอมันกินบ่ได้แล้วก็สิไปหาดอกไม้นะครับผม โอ้โห อันนี้จะเป็นหินตรงบริเวณเมืองลับแลนะครับผม หินรูปทรงแปลกประหลาดมากๆเลยนะครับผม ลักษณะหินตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นเหมือน เหมือนหินเป็นทรายนะครับผมที่เป็นสีแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะรูปร่างหินนะครับผม เหมือนถ้ำแกบนะครับผมแต่ว่าตรงบริเวณนี้จะอยู่ใกล้ๆถ้ำแกบนะครับเป็นโรงสีผีนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะมีแบบ มันแล้วแต่คนเรียกนะครับผมบางพื้นที่ก็จะ เรียกไม่เหมือนกันนะครับ นี่หินก็แปลกมากเลยนะครับตรงบริเวณนี้ ก้อนนั้นด้วยนะครับตรง เหมือนเป็น เหมือนเป็นเมืองนะครับผม ก็ยังคง มี หินแปลกเยอะมากนะครับ ข้างล่างก็มีนะครับผม ในส่วนของข้างล่างนะครับเฮ้ย เหมือนผมมาเจอ โอ้ เฮ้ย ซาบงูนะครับผม ปาด ยาวมากๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเครื่องเส้นไหว้นะครับผมตรงบริเวณนี้ น่ากลัวมากเลยนะครับผมเฮ้ยใครมาทำอะไรตรงนี้นี่
ทั้งทึ่งมันจะบอกมันไม่เห็น
หานโอ้ยอุตส่าห์แนมมาว่าสิเอาซะดอก
บอก
เออ
โยก็บอกจักก่อน
<laughs> เบาเยาะเบาเยาะ โอ้ได้หลายเลย
เออหา
อันนี้ผักอย่างอันนี้ ผักอันยาวๆอันนี้
อันนี้อัน อันนั้นดีไม่ใช่อีโลก
โอ้อีลอกอันแดงๆนี่สิ
เออ อันไหน
อันนี้
สมองเอฟ
โอ้สมอบแอบ
เออ ได้จากดอกแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ได้หวังพอสิบดอกอยู่สบ
โอ้ยเขา จอยมันได้ขึ้นกระตา
เอาเห็นกระตาเลย
เนาะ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 ไอ้หน่อยเนาะ
คือตาเห็น
หาน้ำมันนี้ล่ะไม่ต้องไปไกล
อืม เอากันยางเลาะมานี่ยุ่งกันลายก็ได้โอ้ โพดว่ายุ่งละ
เพื่อที่เห็น
คนกันหลายคือกัน
มาแต่ผู้ล้มพุทธบุตรจุ๋ย
บ่ได้ฮู้ ไปฮอดแต่ยินโจเขาก็รู้
บ่ท่านเขาแล้วดอกเต็มควายนะ
มีแต่ไทบ้านนั้นบ้านกะเหลืองขึ้นไปพุ่นนั่น
เริ่ม
บ่แม่นเขาก้านเอาซะบ่
บ้านกะเหลืองบ้านน้องเก้นบ้านพูน
บอก
สิเลยยกมาเบิ่งแหน่
เอาใส่ถุงไว้แล้วค่ะ เอาใส่ถุงไว้เร็ว
อืม โอ้ดอกใหญ่เด้อซะเนาะ
ของเราสาวน้อยนะคะ
อืม โอ้ยมันไต่มาแบตเอาซะบ่
กะทำนองนั้นจักหน่อย
<laughs> ป้อแข่งผลมาผู้
แต่พี่วิตกได้
อ๋อตะบานคือตกแห้งได้ซะ
กำลังมาตกนี่มันมันเจงมันสายเร็ว
อืม
แต่มาบ้านมันก็เป็นยังเหมือนเจง เออเขามาวัง มันกี่ว่าถูกมาพุ่นละ
ตะบานมันคือตกแห้งแท้
แต่พี่วันนี้ผมได้ยินแต่เสียงแต่บ้านนะโก้โก้พวกนี้
อืม
หาจังมาตกมื้อสายนี่ตกยิ่งเขาเจ๊ซื้อ
เดี๋ยวผมจะมาพามาดูบ่อคำนะครับผมนี่ เป็นบ่อน้ำนะครับผม บ่อน้ำที่เขาใช้ทำพิธีกรรมในสมัยก่อนนะครับผมเขาก็จะมาเอาตรงบริเวณนี้นะครับผมก็จะเหมือนคล้ายๆแอ่ง อ่าแอ่งน้ำนะครับผมนี่เขาเรียกว่าบ่อคำนะครับผม รอบๆก็จะมี หินนะครับผมที่สมัยก่อนเขาเอามาตั้งไว้เพื่อที่จะ ไม่ให้หินนี้โยดลงปิดตรงบริเวณนี้นะครับผมแต่ตอนนี้ก็จะมี เศษอัน เศษเศษ เศษมะกระบกนะครับผมที่กระแตกระเหาะมากินนะครับผมนี่ อันนี้ได้ยินจากเรื่องเล่าที่เป็นตำนานมานะครับผมตรงบริเวณ ภูถ้ำแกบนะครับผมซึ่งเป็นเมืองบางบดนะครับ มันก็จะมีหินที่มีรูปทรงลักษณะแปลกตานะครับผม ถ้ามองจากมุมนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นแอ่งแอ่งกระทะนะครับผมเป็นวงกลมแล้วก็จะมีหินตั้งตรงกลางนะครับผม เพื่อที่จะไม่ให้มันโยดหินลูกนี้โยดลงมานะครับ แปลกจริงๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูตรงหินตรงนี้นะครับ นี่ เป็นก้อนเดียวโดดๆนะครับผมซึ่ง ค้ำไว้นะครับผม สงสัยสมัยนั้นหินจะอ่อนนะครับผม อันนี้เป็นตามจินตนาการของผมนะครับที่บอกว่าหินอ่อนนะครับผมจริงๆหินมันแข็งนะครับ แปลกจริงๆครับผมแล้วก็จะมีคนขึ้นมาทำพิธีมีกล้วยมีหมากพลูเยอะมากนะครับผม ในหินแต่ละลูกแต่ละลูกก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับผมแต่ละก้อนนี่มีความแตกต่างมากๆเลยนะครับผม ซึ่งเป็น ความเชื่อของชาวบ้านนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็น ของใครนะครับผม น่าจะ มาหาเลขหาเบอร์ หรือว่า มาทำอะไรสักอย่างนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ จริงๆคือตรงบริเวณนี้หินแปลกๆเยอะมากนะครับผม อยู่ข้างบนก็มีนู่นมีโอ้ยมีเยอะนะครับผมแต่ว่าผม หาตรงบริเวณข้างล่างนะผมซึ่ง ก็มาหาเห็ดนั่นแหละครับแต่ แต่ว่าเห็ดผม ไม่ได้นะครับผมได้ไม่เยอะนะครับผมถ้าซื้อก็ประมาณห้าสิบบาทนะครับ เอ่อ คนที่ได้เยอะๆเข้ามาตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะครับผมตีสี่ประมาณตีสี่นะครับผมแต่ว่าตีสี่บ้านผมฝนตกแล้วนะครับผม ก็คือตรงบริเวณภูลูกนี้นะฝนไม่ตก นะครับ เขามาเขาก็ได้ครึ่งกระตานะครับผมถ้าขายก็ได้โอ้ หลายร้อยเติบนะครับผม สองสามร้อยนี่เอาไม่อยู่นะครับผมก็น่าจะโลกว่าๆนะครับผมโลนึงก็ห้าร้อยแล้วนะครับ โลละห้าร้อยสี่ร้อยห้าร้อยนะครับผม โอ้วันหนึ่งเขาก็ได้เยอะอยู่นะครับผมเขาก็น่าจะเอากลับไปขายนะครับผม เอากลับไปขายแล้วก็กลับขึ้นมาหาใหม่นะครับผม ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ จริงๆการหาเห็ดมันแล้วแต่คนขยันนะครับผมคนที่มักเซาะนะครับผมมักเซาะมักหาจังสิมันก็สิได้หลายนะครับผมแต่ว่า คนที่บ่มักเซาะแบบรอให้มันโผล่ขึ้นมาแล้วค่อย แล้วค่อยเอามันก็สิบ่เห็นนะครับผม โอ้ ชาวบ้านก็หาเต็มอยู่นะครับผม โอ้ยเขาใช้ทัพพีนะครับผมผมก็ใช้เสม ขูดจอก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 เอาเลยนะครับ การขึ้น
มันบ่ได้มี
เธอมาส่องเบิ่งแน่
ฮะ
มาส่องเบิ่งแน่ มาตะเหิงผู้เจ้านะ
โอ้ยปลาลืมกุญแจรถในรถปลายังมือไปหารถนะ
อืมมาจากคน
หลายคนอยู่เดี๋ยวเท่านั้น้
โอ ได้หลายอยู่เด้
<laughs>
เป็นร้อยหนึ่งพุ่นบ่นะ
จักเขาโอ้ย กูเขาขึ้นไปทั้งแท่งเขาได้เห็ดเป็นนั่นลงไปนี่เลยบ่ครับนี่
เออลงไปนี่แล้วนี่รถนี่ซื้อไปนี่ก็ตรงรถเลย
นั่งไหนมองไหน
ตรงนี้แล้วนี่นี่เจ้าลงสวนยางนี่ก็เห็นรถแล้วนี่
ปลาลืมเอากุญแจรถขึ้นมา
อืมโอ้เห็นหลายคนอยู่ได้ลืมนะ เออ ปาดครับผมเห็ดนี่โอ้มีแต่ดอกนี่น้อยนะครับนี่อันนี้ดอกใหญ่นะครับผมวาด สงสัยคนก่ายขึ้นมดนะครับนี่โอ้ย เห็ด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 อืม นี่ โอ้แต่ว่าดอกมันน้อยๆนึงนะครับ อึ๊บนี่โอ้ยได้อีกแล้วนะครับผมนี่โอ้เห็ดกับขี้ลายกระดอกนี่ นี่ ปาดนี่ครับนี่ปาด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 โอ้ยดอกน้อยกระดอก ตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นดอกใหญ่นะว้านี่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  นี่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 คนก่ายขึ้นนะครับผม เอา หาตื้มกันสักเล็กสักน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเขี่ยบัดนี้ ต้องเขี่ยดูนะครับผมว่ามันชี้ ได้หลายหรือว่าได้หลายนะครับ ก็โอ้ย โอ้ยเสียมผมซับไปละอืม สิงัดขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมนี่อ๋อเนาะ มีแต่เห็ดน้อยนะครับผมมันหมดทันละใหญ่มันใหญ่บ่ทันคนเอานะครับ ใหญ่บ่ทันคนเอา โอ้ยใหญ่บ่ทันคนเอาครับนี่โอ้ย อันขาวๆนี่คือมีแต่เสือเห็ดทั้งหมดนะครับผมนี่ มีแต่เสือเห็ดหน่วยน้อยๆนะครับผมถ้า ถ้ามาหาประมาณสอง หนึ่งวันนะครับผมมื้ออื่นมันก็สิใหญ่ละอันนี้แต่ว่ามันก็สิบ่ฮอดมื้ออื่นหรอกครับผมเขาก็เสีย ขี่ลบไปลบมามันก็ได้แล้วก็สิหมดเลยครับนี่อันนี้ดอกใหญ่อยู่นี่อ่ะ นี่มันเป็นโบใหญ่ไปนะครับแต่ว่ามันจะเป็นคล้ายๆเป็น เห็ดแฝดนะครับผม โอ้ยหมานแต่เห็ดน้อยครับผมมื้อนี้ เห็ดใหญ่บ่หมาน เดี๋ยวผมจะเอาเสียมสะสะเบิ่งอีกนะครับผมตรงบริเวณนี้สะเลาะขึ้นไปเทิงพุ่นละครับ เขี่ยไปเขี่ยไปผัดซับเห็ดนะครับผมนี่ออกมาเครื่องนึงนะครับโอ้ยเนาะ กะว่าจะได้เห็ดใหญ่น้ำเขาก็ได้ ซับซ้ำ อืม น้อยก็น้อยโพดนะครับผมเห็ดก็ได้โอ้ย อันนี้เนี่ยโคนมันก่ายนะครับผม โคนก่ายปุ๊บเห็ดมันก็สิแตะนะครับตรงบริเวณนี้ มันเป็นด่านทั้งหมดนะครับผมนี่เป็นด่านหินทั้งหมด คนก็เอิ้นหากันอยู่ คนหลายโพดนะครับผม อันนี้จะเป็นในส่วนเห็ดที่เอาไม่ทันนะครับผมเห็ดที่เอาไม่ทันมันก็จะแตกแบบนี้นะครับผมนี่ เศษมันแตะหลายหลายครับผมนี่นี่ นี่โอ้ย อันนี้ก็แก่แล้วนะครับผมนี่ อ่านเห็นบอกแก่แล้วก็มันก็จะแตะเป็นสีดำอย่างสีนะครับผมนี่ อืม สงสัยคนไม่หานะครับตรงบริเวณนี้ มันก็เลยแตะหลายนะครับผม อ่ะนี่ อันนี้ก็แตะละนะครับ ผมสิลองขุดหาเบื้องตอนนี้ก่อนนะ เผื่อมันมี พอเขี่ยไปเขี่ยมาผัดเจอแต่เห็ดเทานะครับผมนี่โอ้ยเทาละอันนี้นี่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 อันนี้ก็น่าจะเทาแล้วครับป้าดแตะตับเลยนะครับผม อืม เห็ดเทาแตะตับเลย อันนี้มันเทานะครับผมมันเทา สะไปสะมาก็พออยู่นะครับผมนี่ สะตามห้องน้ำไหลนะครับผมนี่น้ำมันไหลมาผมก็เลยเห็นมันโผล่ขึ้นมาผมก็เลย ได้ละนี่หนึ่งดอก ก็ ก็ตื่มกันนะครับผม ผมก็สิหาเขี่ยซะซะเขี่ยแบบนี้ครับ มันก็จะมีดอกโผล่มาดามดอกสองดอกนะครับผม ส่วนมากมันจะมีอัน เห็ดดอกน้อยนะครับผมเพราะว่าดอกใหญ่เขาเอาหมดแล้ว ดอกน้อยมันมันก็เลยเหลือแต่ดอกน้อยนะครับ ว้ายมาเจอดงแล้วครับผมนี่โอ้ย ออกคักๆเลยอันนี้น้ำเซาะมันนะครับผมมันก็เลยออกมาเป็นสีประมาณนี้นะครับผมนี่ นี่ โอ้ยแล้วก็ตัวนี้นะครับผมนี่ ถึงสิบดอกใหญ่นะครับผมแต่ว่ามันก็ถ้าออกมาประมาณนี้มันก็ เก็บได้เรื่อยๆนะครับผมถ้ามันเห็นนะ อันนี้เดินย่างเป็นกิโลก็บ่อยากเห็นนะครับผมเพราะว่าคนมันมาหลายนะครับ เดี๋ยวจะลองหาสระเบิ่งตรงบริเวณนี้นะครับผม เพราะว่าตรงบริเวณไหนที่มันออกก็คือมันจะอยู่เป็นจุ้มนะครับผม ตรงบริเวณนี้เห็ดมันออกนะครับมันก็จะอยู่เป็นจุ้มเป็นจุ้มแบบนี้นะครับนี่ แต่ว่าจุ้มนี้มันเห็ดมันน้อยนะครับผมนี่มันหาแต่เกิด ฮะเมื่อว่ามีแต่ตัวนี้น้อยนะครับผมผมก็จะเลือกเอาเฉพาะ ตรงที่มันคิดว่าจะกินแซบนะครับผมกินแซบผมจะเอาประมาณนี้นะครับ โอ้ยเสียดายเด้ โอ้ย เสียมผมกวายถือเศษนะครับนี่ นะ เสียมกวายแห้งโคตรนะครับ เมดดอน โอ้คือได้เสียงมันคักแค่นี้นะ
เออเห็นดิ
อืมเขาคือเอาอัน อันนั้นผัด
กระต่ายป่าเห็นบ่กระต่าย
อืม
กระต่ายป่ามาแล้ว นี่ดิดอกนี่
โอ้หมานแท้นี่
ลงกัน
นามี
มาลงน้ำกระต่ายป่านี่
เอาเพื่อลงกับป้ามีเลยนะโค้งโค้งมันน่ะ
กระต่ายป่ามาแล้ว
ให้โค้ง
สิไหน
ให้โค้ง
ปอ
ลงกันเลยไหม
คือได้หลายแท้อันนี้
ป่ามา
โอ้ ไปหามาได้สิเลย
นี่นี่เลยนี่
โอ้ยโอ้ยเสียดายเด้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ตายป่ามา
หลายก็โดนเนาะอืมบ่ได้เคยเห็นเห็ดใหญ่แบบนี้
เอ อจะกินกี่โดน
โอ้
เฮ้ย
บ่ได้เคยเห็นจักเถอเนาะหน่วยใหญ่แบบนี้เห็นแต่ซ้ำนิ้วก้อย
บ่
อืม
มันลงแล้วเด็กกระต่ายกระต่ายป่า
โอ้ยจะใครเห็นนั่นเฮ็ดเบิ่งได้เนาะให้เพิ่นถ่ายให้เบิ่งเนาะ
อืม
อืม
ไม่ได้ติดโค้งระบบ
หาตะมานี่ที่เต็มคลองจังเลยเด้ อันนี้ได้สเต็มแล้วบ่อันนี้
กำลังขึ้นมาบอก
อื
จะบ่ได้
ม
กระเป๋าจะได้หลอยกระเป๋าลงมืออ๋อ อีน้อยจะได้หลอยเป็นกระเด็นบ่
กระตาน้อยเนาะ
กระต้าน้อยได้
โอ้ยโคตรจะบ่ได้โคตรโด
โอ้ยไปซื้อซิเลอร์กระตาอันนี้
กระต้าก็ซื้อน้ำบานเฮานี่แล้ว
อืมหนูจะเลือกกระตาอันนี้นะ
กระต้าพ่อเท่าย่อมเด้อ
สามสิบ
โอ้
นี่นะกระต้าพ่อเท่าย่อม
สามสิบ
หน่วยสามสิบบ่
อืม
อืมคักเนาะเอาไว้ตาหาเห็ด
น้องอีน้อยจะบอกหลอยไม่เป่าสุ ป้าหมีเอ้ยมีแต่เฮ็ดเขาพายเฮ็ดเขาดังทั้งหมดเลยว่า
อืมโห
เราไปเป่าได้เลยเดี๋ยวนี้เนาะ
เอ้าจนเกือบเครื่องกระ
อืม
เล่าสองตาได้นี่เจ้าสี่ตาไป
ตา สี่ตานี่นะ
ป้าป้าแตงก็บ้านของเขานี่ป้าแตง
อืม
สี่ตาพัดโมเห็นบ่
ค่ะกระเดเดของกวดเถอะฮะ
อืม อืม บ่หลายบ่ได้เนาะ
โอ้ป้าหน่อยบางใหญ่นึงเรา
โอ้ยหลายอยู่ มาตั้งแต่สาววุฒิบ่
เออแต่เจ้าพุ่นละ
อืม
อืม
ถ้าชิบหน่วย
ตะบานมันคือผลตกสัตว์ทืดๆบ้าแห้งหนึ่งตะบานนะ
เราจะความโขก็ได้พุ่น
บัดมาหัวพี่บ่มีหัวผล
บ่ได้มี
แล้วเราจะความโข
อืม หาเห็ดเนอขึ้นภู
เออ
เออ ปวดขึ้นแล้วสบาย
เวลา
ว่าแล้วก็เต่งเนาะ ไปฉันละขวัด
โอ้ยสะพอได้หลายแล้วจะสะเอาแบบนี้เลยเนาะบ่ต้องก้ม
เออ
โอ้ยไปซื้อมาแต่ซิเลออันนี้
ซื้อในเฮือนอัน เฮือนพวกของ
อืมอันตัวเลยอีเวอันนี้
อันนี้นะ ตอนนั้นน่ะซื้อป้าเขาซื้อเท่าไหร่อันนี้น่ะ ป้าเขาซื้อสามสิบบาทเลยเนาะตอนนั้นเนาะ
โอ้สามสิบบาท
เออ
แล้วก็มาต่อไหมเอาบ่
โบมันเป็นแบบนี้เลย
อืม
มันเป็นแบบนี้แหละ
โอ้ยเบิดพอสิบดอก
มันเป็นแบบนี้เลยนี่มาเลย
อืม อ้อมก็เห็นเด้ออ้อมก็เห็น
ลงให้แล้วก็
อืม
กดให้เพิ่นนะแม่กดให้เพิ่นนะแม่บ่ กดให้อยู่ได้ กำลังขึ้นมากำลังมาเลาะ
สิเลอเฮละโงกนะมาซื้อนะกว่า ได้สบ่เฮละโงกนะ
บ่มี
โอ้ยอยากสั่งแมงแข้งเนี่ยเนาะ
เบิดแม่งแกงเบิดแล้ว ที่พากันมือแล้วเปล่า
แล้ว
ยังบ่ได้ใส่ ดูแล้วก็แต่สี่สี่ปีตอนนั้นเนาะป้าเนาะเขาซื้อเนาะ
ก็จะ
เจ้าขึ้นบ้านมะนาวน่ะเนาะ
ไปเอาบ้านมะนาว
ก็แต่ขึ้นบ้านมะนาว
ฟ้าตั้งสี่ปีแหละ
เออ
ทนน่ะหลีเนาะ
คนอะไรสี่ปี
โคตรแล้วหนี
ว่าปีนี้ว่าจะขึ้นภูอัน บ้านมะนาวบ้านเฮยเบื่อโอ้ยที่ขึ้นไปแต่ญาตินั้นญาติไปทั้งอันแถวพึ่งตายย่านว่ะ
มึงเข้าไปธุระอีกก็ซึ่งตอนนั้นข่าววันนั้นถูกตอนนั้นไป โอ้ฝากไว้
เขาว่า